ลูกผู้ชายพันดีฮีโร่ฮีโร่ ฮีโร่ฮีโร่ เกิดเป็นคนทั้งทีต้องเป็นคนดีให้ได้ เกิดเป็นลูกผู้ชายขอเป็นผู้ชายพันดี ลูกผู้ชายไทยแท้แต่เป็นผู้ชาย
สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ เพจขาย ไอ ดี เกม RoV ไอ ดี skin rare rank สูง รุ่นครบ เริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท แบบนี้เลย เลื่อนลงมายังไม่หมดเลย มี ไอ ดี เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี ที่หน้าเพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และรับซื้อ ไอ ดี RoV ราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนเสนอมาได้ที่เพจเลย ทาง ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผม ข้าจะแสดงแม่ไม้มวยไทยให้โลกประจักษ์ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ต้า channel เช่นเคยครับวันนี้เรามาอยู่กับแรสใน น่าจะหกสิบดาวนะครับ น่าจะนะ น่าจะ น่าจะขอเตะไปก่อนเนี่ยโคตรเท่
ขอเช็คระยะหน่อย
ซื้อ skin อนิเมะไอ Hunter X Hunter โอ้โห มันก็ไม่เท่ เราต้องกลับมาเล่นตัวนี้อยู่ดีนะ
ลองชิมดิดู
ไปดู buff แดงให้เพื่อนก่อน อันนี้อยู่ในเลนกลางนะครับ เล่นแบบปกติแบบชาวบ้านเขาเลย นี่ถ้าเป็น offlane ที่ผมเอามาแก้ทางมูหลาดแล้วนะเรียบร้อย แล้วงัดเข้าให้จังหวะนี้ เตะ flick ครับ โอ้โห ใช้ flick กันละนาวแล้ว flick จังหวะนี้โยกเข้าไปหนึ่งครับ วู้ฮู้ เสร็จไปหนึ่ง กลับเลนต่อครับ นั่นแหละก็นั่นแหละ มาทำ offlane โอ้โหเตะติด creep ครับอันนี้ลากมาให้เพื่อน นั่นแหละเพื่อนสวยเดี๋ยวผมจะ วิมันหลบ ผลักกลับมาต่อแล้วหนึ่งหมัดสุดท้าย นี่เราดูฟอเรนลัมติโนฟอเรนฟอเรนลัมติโน ฟอเรนลัมติโนเฉย โอ้โดนสแปมฮะ งงกับตัวเองกับฟอเรนลัมติโนฟอเรนติโนฟอเรนลัมติโน มาต่อครับ ก็ลาก creep กลับมาเตะเข้าไปอยู่ในบ้านเรานะครับ เออใกล้ๆบ้านเรา มันจะเคลียร์ creep ง่ายกว่า คีล่าฟาร์มเสร็จแล้วเรียบร้อยครับ เตะไปหนึ่งหมัด เตะไปหนึ่งหมัด ต่อยไปหนึ่งหมัด ต้องเตะไปหนึ่งแข้งนี่ เช็คครับ ไม่รู้ดีแหลกหายไปไหนนะ แต่ว่า อืขอเตะไปอีกหมัดหนึ่งเฮ้ย ต่อย อืมมี ช่วยเขาฟาร์มหน่อย ช่วย <laughs> เขาฟาร์มอะ เดี๋ยวลากกันมาแบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่เห็นแรกเขาก็ทำแบบนี้แหละ ฟอริโนโอ้โหฟอริโนไป ป่วนบัฟฟ้าเขาอีกแล้วฮะ ตัวนี้เอาไม่หยุด อืม เราไปเอาตัวนี้ก่อนดีกว่าครับ ขอเช็คละ โอ้โหขอเช็คกระทะหน่อย
สวย
โคตรสุดครับพี่น้อง <laughs> ยังยังไม่หายยังไม่หาย เอ เอฟ เค เฮ้ย เฮ้ย ไปเพื่อนเราได้ละ ตัวฟรีสปอร์ตใครบ้างไม่เอา อุ้ยโอ้โหหนึ่งหมัดพร้อมกับลุยอี้ฮะตายไปเลยจังหวะนี้ดีแลกมีมานาก็ไม่ ว้าว
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
จังหวะเม้ม
รวมตัว
เม้มปากอะ เวลาที่เราตั้งใจจะทำอะไรก็แล้วแต่มันจะแบบมันจะมีจังหวะเม้มปากตัวเองอะ <laughs> เออทุกคนน่าจะเคยเป็นแบบ เม้มเม้มอะ
แทงเขานี่แหละคือท่าไม้ตายของข้า
ตอนนี้ป่วนจัดเลยว่ะเฮ้ย มวยมันโหดวิ ว่าจะเช็คนึกว่าอยู่พุ่มนู้นขอบคุณครับ แล้วว้าแบบเท่ๆแล้วเพื่อนเรียกกลับไปเลยครับโอ้โห เติมมานาเติมเลือดแบบให้โลกประจักษ์ เออเออแล้วเตะต่อครับ ฮึดสอยกลับมาจังหวะนี้โอ้โหคีร่าอีกแล้วอุ้ยโคตรมัน มีโรอี้ในทีมนั่นมันดีอย่างนี้นี่เอง แล้วกดเตะธรรมดาเสริงโอ้โหแล้วล่วงเลยฮะจังหวะนี้ แม่
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ดีนะที่เออขอ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ขอกลับบอร์ดได้ไหม ขอกลับบอร์ดได้ไหม ขอบคุณครับ แล้วว้าแบบเท่ๆอะ เฮ้ยเฮ้ย อันนี้เพื่อนยังไม่มีอันตินะครับก็ อันนี้ไปก่อนตอนนี้อ่ะสโปกี้มาร์กนะครับ
ร่างกายต่อสู้สักหน่อย
เป็นระบบระบบไป
เลนมังกรเลนมังกร
วิอย่างเจ็บ ดีนะที่ได้เอาแรดไปแก้ทางอ่ามูลาดบ่อยๆนะฮะก็เลยแบบเออได้อยู่ อุ้ยขอเช็คกระทาหน่อยไม่ให้เดินมาตรงนี้ตัดตัดจังหวะไม่ให้มาอ่า save carry เขาแบบ quickly เพื่อนเรียกมาจังหวะนี้ฟอเรนติโนเดินรำเข้าไปแล้วสอยคลิปเข้าไปก่อนนะปลาดาบเอ้ยปลาดอก <laughs> นี่อันนี้ก็ปลา ช่องแคบมาลากา เคลียร์เลนครับไม่ได้ก็เคลียร์เลน เมื่อกี้ก็โซนให้ไวเลตได้ยิงป้อมฟรีไปนะครับ มาแล้วสปาร์กี้มุกเฮ้ยสปูกี้มาร์ค น่าสับมากเลยแต่ skill หนึ่งไม่มีนะ จริงๆมันสามารถทำได้หมดนะจะใช้เตะ passive ของลาสก็ได้นะครับหรือว่าใช้ ulti เข้าไป เขาเรียกว่าขัดขัด ulti ของมูลาดก็ได้นะครับใช้ได้หมดเลยแลสโคตรเฟี้ยว อุ้ย กดมั่วแล้วโดนเฉย
Slayer ให้ที
แล้วกดแบบโคตรเท่ เตะกลับหลัง ฝนตกหนักเลยฮะ
รวมตัว
ไม่ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆได้ยินเสียงหรือหรือไม่ เอาละครับจังหวะนี้ เพื่อนๆจะได้เห็นคำนี้ฮะ เฮ้ย เมื่อกี้พี่เท่หรือไม่ <laughs> มาแบบคนไทยครับบ้านๆ เมื่อสักครู่พี่เท่หรือไม่
Your team has destroyed a tower.
โอ้
ถอย
ไม่ให้กลับ เอาเอาอ๋อ บ่อเพื่อนเรา <laughs> บ่อเพื่อนเรากูจะเตะเขาเขาไม่ให้กลับซะแล้ว นี่ชีวิต โอ้โหน่าเข้ามาก มึนๆอยู่ฮะเมื่อกี้ <laughs> กูขำตัวเองขำไม่หยุดเลย โอเคโอเคอ่าเรากลับมาแบบสติเหมือนเดิม ขอเช็คกระทะ เหมือนเดิมเอา อุ้ยมันมีโอ๊บเสียดายจัด อ่าโอโอเคเดี๋ยวเรากลับบ้าน
ถอย
วาร์ปเองก็ได้ คือจ้าสปูกี้มาร์คเสร็จแล้วก็นี่ฮะเราจะบิวเดียเดมต่ออันนี้ก็เป็นแบบเขาเรียกว่าเซตปกติของราสมันเลยนะครับ
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
โหดโหดโหเล่นแรสแบบว่าโคตรเถื่อน
An ally has been defeated.
ขวาไปดักขวาเลยเหมือนดูทรงดูทรงแล้วแบบเขาน่าจะเดินขวานี่เก็บโอ๊บเขาเขาเรียกว่า เก็บแมปไปตรงนี้แล้วนะขวามาสามอย่างที่คาดไว้ ถ้ามีตัวหลุดไปตรงนี้
ไม่อยากจะเชื่อ
เนี่ยผมบางทีผมอาจจะแบบไม่ตัดนะครับไม่ตัดเพื่อนๆจะให้ดูว่าเออแบบบางทีผมแบบดักโคตรนานเลยนะกว่าจะได้ตัวเนื้อแม่งดักนานมากนะครับ บางทีก็ไม่ได้แบบนี้บ้างอยู่ดักนานก็ไม่ได้อะ เสียเวลาเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แทงเข่าด้วยคือทายไม่ตัดเอา
ไม้ด้วย
วิเอาไม่ใกล้ๆทำไมกูมองไม่เห็นเชื่อมันใช้คาถาบังตา ไอ้ที่มันมีของ เย็บไปจังหวะเมื่อกี้แล้วผมอันติไปแล้ว เชี่ยคาถาบังตา เดินเกมไวมากนะครับ
ช่วยดู super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เจ็บ ก็ เครื่องเรียกกลับบ่อแล้วก็เรียกมารัวๆเลยฮะเรียกได้ว่าเติม damage รัวๆเหมือนกันนะฮะจังหวะนี้ หัวหน้า flicker เข้าไปยัดมาก แต่ว่ายังดีกว่า
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ตอนนี้อ่าคิวมันเริ่ม freeze แล้วนะรู้สึกว่าต้นเกมอะแรสมันเก่งมากตอนนี้ก็ยังเก่งอยู่นะแต่ว่ากลัวพลาดกลัวพลาดพลาดแล้วเดี๋ยวมันแบบ เสียยาว
Enemy has been defeated.
เจ๋งแจ๋ว
เฮ้ย ส่วนนี้ครับโอ้โหช้าไปหน่อย ไม่หน่อยฮะช้าไปมากเลย
ระวัง Abyssal Dragon
ขอบคุณครับ
Has destroyed a
เพื่อนมีอันติแล้วเรียกกันแล้วครับ วาร์ป
โจมตีรวมตัวเลย
มานะครับเจเดมมงกุฎสีเหลืองของเรา
Your team has destroyed a tower.
ตอนนี้หาตัวหลุดไม่ได้เลยครับเล่นเป็น เคลียร์เคลียร์ซะมากกว่าทีมฝั่งตรงข้ามนะครับ ตอนนี้เขาเคลียร์หนักเลย เอามูลาดมาโป๊กเอานู่นเอานี่มาโป๊ก skill นะหมดเลย เรียบร้อยครับผลักกลับมา ฮึดเออหนึ่งเตะ
มีแต่พวกกระจอกหัวร้อนไปหมดแล้ว
เฮ้ยมีแต่พวกกระจอกหัวร้อนไปหมดแล้วอันนี้ลาพูดนะอันนี้ผมไม่ได้พูด แค่ผมพากตามไม่ใช่ คนพากพันตติด
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เก็บอา passive ของราสไว้เผื่อได้เตะ อืม
วิ่งเบา
อืม บัฟแดงอยู่ตรงนี้มาฟาร์มซะดีๆ
ฉันขอ buff นะ ขอบคุณ
นี่ แสดงว่าเขาหาไปดักตรงพุ่มหญ้าข้างบนนะฮะ พุ่มไอป๊อตโป แล้ว มาดัก buff ของตัวเองด้วยเผื่อมีใครมาเอา buff แดงแล้วพุชซัดให้ก่อนเลยครับมีไวโอเลตมาเตอร์
An enemy has been defeated.
เออเป็นการเล่นที่แบบ
แทงเขานี่แหละ
กูไม่เอา buff แดงตัวเองก็ได้เดี๋ยวพวกมึงก็มาเอาของกูเดี๋ยวก็ใส่เลยนะครับ เออ
Dominating.
โอ้โหมาดักไว้ซะก่อน
Enemy has been defeated.
โจมตีบ้านศัตรูเลย
ว้าแบบเท่ๆแล้วกลับเลยฮะ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
flicker ulti แบบนี้หวานเจี๊ยบแน่นอนฮะทรงนี้
Your team has destroyed a tower.
รวมตัวสวย
เจ็ดหนึ่งเจ็ดโอ้โหเป็นแม่สุดคูณเลยเจ็ดหนึ่งเจ็ด ตายซะแล้วนะจ๊ะ
Enemy has been defeated. Shut down.
อืม นะ ตาย นะครับ ไม่ได้คอนเทนต์แต่อย่างใดนึกว่าแบบเออเพื่อนจะจบบ้านไม่ก็ตายก่อน <laughs> ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ Raz ใน หกสิบดาวเชี่ย
การฝึกฝนก็คือการ
โคตรเถื่อนเล่นกลางนะผมลองไปเล่นกันดูนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับสวัสดีครับผม